สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันเรื่องของ 1,800 บาท ปั้นเงินล้านนะครับ 1,800 บาทนะครับ ปลดหนี้ได้อย่างไรแบบง่ายๆที่ AW9 นะครับ เราไปทำความรู้จักกับผู้ก่อตั้ง AW9 ก็คือคุณสุนีรอดประสิทธิ์นะครับ ท่านก็เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท AW9 นะครับ ซึ่ง AW9 นะครับมี partner ที่ดีที่สุดเลยนะครับ ก็คือโรงงานผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงก็คือ AK Healthy Pro นะครับ เป็นโรงงานมาตรฐานระดับสากลเลยนะครับทุกคนนะครับ ผลิตสินค้าเป็นพันแบรนด์นะครับ ส่งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยนั่นเองนะครับ เป็น partner ที่ดีที่สุดให้กับ AW9 นะครับ ทีนี้ AW9 ก็จดทะเบียน 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบที่ 1 นะสคบแบบขายตรง แบบที่2นะครับเป็นสคบแบบขายตรงออนไลน์นะครับ ซึ่งเหมาะกับยุคนี้มากๆเลยนะครับ ฉะนั้นใครที่เข้ามาช่วงนี้นะครับสบายใจมากๆ ถูกต้องตามกฎหมาย 100% นะครับ และยังไม่พอนะครับ ก็ยังมีการจดทะเบียนนะครับ 100 ล้านบาท 100 ล้านบาทนะครับ และก็เร็วๆนี้นะครับ ก็จะเพิ่มจาก 100 ล้านบาทเป็น 200 ล้านบาทนั่นเอง ใครที่เข้ามาช่วงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ รีบเข้ามาด่วนเลยนะครับ เพราะเป็นโอกาสของทุกคนนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญก็คือผลิตภัณฑ์ AW9 ต้องบอกว่าคุณภาพสูงมากๆเลยนะครับ อย่างเช่น เบโซคอฟฟี่ 29 in 1 เนี่ยนะครับ ได้อย.จากไทยเราด้วยอย.จากกัมพูชาอย.จากสหรัฐอเมริกาแบบนี้นะครับ แต่ราคาถูกมาก 1ห่อนะครับ ยังไม่ถึง 10 บาทเลยเนาะนะครับ ถูกมากเลย มีการซื้อซ้ำ 80-90% ทุกคนมีรายได้กันอย่างรวดเร็ว ที่นี่นะครับ ปลดหนี้กันแบบง่ายๆอย่างไรไปดูกันนะครับ สูตรที่นี่ต้องบอกว่าง่ายมากๆ ทุกคนสามารถที่จะทำได้นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ก็คือ 1 2 3 ทำเพียงแค่ 3 ข้อเท่านั้น ทุกท่านก็ปลดหนี้ได้แบบง่ายๆกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับข้อที่1นะครับ เราเริ่มนะครับให้ได้อย่ามีข้ออ้าง เป็นผู้บริโภคแพ็กเกจไซส์ S อยู่ที่ 1,800 บาท เมื่อกี้เลยนะครับ เสร็จแล้ว ท่านทำหน้าที่ข้อแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำอีกข้อที่2ครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือประชาสัมพันธ์บอกต่อเพื่อน 2 คนนะครับ เพื่อนที่ต้องการปลดหนี้เหมือนเรา หรือเพื่อนที่ต้องการที่จะได้สุขภาพที่ดีเพียงแค่ 2 คนเท่านี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมี S ซ้ายแล้วก็ S ขวาตามเงื่อนไขของทางบริษัท แบบนี้ทุกท่านก็จะได้รับนะครับโบนัสอยู่ที่ 780 บาทเลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ 780 บาทนะฮะ มาจากไหนครับ บริษัทได้ขายสินค้าเสร็จแล้ว บริษัทก็จะทำการแบ่งกำไรก็คือโบนัสให้กับท่าน 780 บาทแบบนี้ครับ มาจากไหนครับ มาจากการแนะนำนะครับ 1S ตรงนี้ 300 บาทต่อ 1S นะครับ ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขวามือก็จะได้ 300 บาทต่อ 1S นี่คือค่าแนะนำนะครับ ต่อไปก็คือเป็นค่าบริหารทีมนะครับ เพราะว่าเกิด 2 คนตามเงื่อนไขของทางบริษัทนะครับ ก็คือเป็นทีมเรียบร้อยแล้ว 1 คู่แบบนี้นะครับ S ซ้ายแล้วก็ S ขวา บริษัทนะครับก็จะคำนวณค่าบริหารทีมให้เราคู่แบบนี้ก็คือ 180 บาทนะฮะ 300 บวก 300 เท่ากับ 600 บาท บวกอีก 180 บาท ทุกท่านจะมีรายได้ 780 บาท ง่ายๆแบบนี้ เพียงแค่ท่านเริ่ม เพียงแค่ท่านทำนะครับ ก็มีรายได้ทันที แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราก็ทำข้อ 3 ครับ ก็คือตาม 2 คนนะครับ ให้เขาทำเหมือนเรา ก็คือฝั่งซ้ายมือแล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ย ให้ 2 คนเนี่ยเขาทำเหมือนเรา ก็คือคนที่ซ้ายมือนะครับ เขาก็มี 2 คนของเขา เขาก็รับไป 780 บาทของเขานะครับ ฝั่งขวามือเช่นเดียวกัน เขาก็มี 2 คนของเขานะครับ เขาก็รับไป 780 บาทนะครับ เขาก็จะได้เหมือนกันทุกคนแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการเอาเปรียบกันนะครับ เมื่อคุณเริ่มคุณทำคุณจะได้แบบนี้ แต่เราจะมีรายได้ปลดหนี้ได้อย่างไรแบบง่ายๆ แล้วก็จะมีรายได้หลักแสนหลักล้านได้ยังไงไปดูกันครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ แนะนำได้ไม่จำกัดเลยนะครับ ก็คือ 1S 300 PV เนี่ยก็คือ 300 บาท 1S นะครับ แล้วก็ไม่ต้องรักษายอดตลอดชีพ เริ่มต้นแค่ครั้งเดียวนะครับ โอเคนะครับ เราจะไปทำเงินแบบไหนไปดูกัน สิ่งแรกนะครับ เราก็ต้องเริ่มให้ได้ก่อน คือเป็นแพ็กเกจไซส์ S นะครับ เสร็จแล้วเราก็ส่งต่อ 2 คน S ซ้ายแล้วก็ S ขวาตามเงื่อนไขทางบริษัทแบบนี้นะครับ ทุกท่านก็จะได้เท่าไหร่ครับ แนะนำได้ S ละ 300 บาท 2S ก็ 600 บาทแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีการบริหารทีม 60% เป็นคู่แบบนี้นะครับ S ซ้าย S ขวา 1 คู่เนี่ยท่านจะได้คู่ละ 180 บาท เห็นไหมครับ 180 บาทบวกด้วย 600 บาทนะฮะ ทุกท่านจะมีรายได้ 780 บาท นี่คือชั้นที่ 1 นะ เมื่อเราเริ่มนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้ว เราก็ตาม 2 คนนี่แหละครับ ที่เราแนะนำเนี่ยนะครับ ให้เขาทำเหมือนเรา ให้เขามี 2 คนเหมือนเรานะครับ คนฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขาก็จะมีซ้ายขวาของเขาเห็นไหมครับ 2 คนของตัวเอง เขาก็จะได้รับ 780 คนนี้ก็จะมี 2 คนของตัวเอง เขาก็จะได้รับ 780 นะครับ ตรงนี้ก็เกิดขึ้นเท่าไหร่ครับ 2 คู่ ทางบริษัทก็ไม่ได้ให้ค่าแนะนำเรานะครับ เรานะครับไม่ได้ค่าแนะนำแต่เราจะได้ค่าบริหารทีมเป็นคู่แบบนี้คู่ละ 180 บาท เห็นไหมครับ 180 บาท ในฐานะที่องค์กรเกิดขึ้น โดยเริ่มต้นจากตัวเราเป็นหลัก ถ้าไม่มีเราก็มีองค์กร บริษัทก็เลยนะครับตอบแทนด้วยให้เรานะครับเป็นค่าบริหารทีมเป็นคู่ละ 180 แบบนี้นะครับ S ซ้าย S ขวาแบบนี้นะครับนะฮะวันนี้เกิดขึ้นกี่คู่ครับ 2 คู่นะฮะก็รับไปนะครับ 360 บาท นะฮะทีนี้ 2 คู่ตรงนี้เขาก็ทำสูตรเดียวกันคือเริ่มทำแล้วก็ตามแบบนี้เห็นไหมครับ2ส่งต่อคนละ 2 ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับก็ 4 คู่นะฮะ4 คู่คู่ละ 180 บาท ทุกท่านจะมีรายได้ 720 บาทนะครับ เพียงเท่านี้ทุกท่านก็ได้เงินทุนคืนเรียบร้อยแล้ว ทุกท่านก็ได้ทุนคืนเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ที่เหลือกำไรคือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงดูแลสุขภาพไปแบบนี้นะครับ แล้วต่อไปก็คือกำไรตลอดชีพเลยนะครับ ทีนี้ 4 คู่นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเขาก็ทำสูตรเดียวกันกับเรา เริ่มทำตามแบบนี้นะฮะ4ส่งต่อคนละ 2 ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ 8 คู่เห็นไหม8 คู่คู่ละ 180 บาท ท่านจะมีรายได้ 1,440 บาทนะครับ เห็นไหมครับ เราก็รับแบบเต็มๆ นั่นคือกำไรท่านนะครับแบบ 100% เลย แล้วทีนี้ 8 คู่เนี่ยส่งต่อคนละ 2 เช่นเดียวกัน ใช้สูตรเริ่มทำตามนะครับ ก็จะได้ 16 คู่นะครับ 8 คู่ส่งต่อคนละ 2 ก็จะเป็น 16 คู่ คู่ละ 180 บาท ทุกท่านจะมีรายได้ 2,880 บาทแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ท่านจะได้รับเพียงเท่าไหร่ครับแพ็กเกจท่านนะครับ 2,000 บาทเท่านั้น เห็นไหมครับ ตามแพ็กเกจที่เราอัปเกรดเข้ามาคือ 2,000 บาท จะมา 2,880 ท่านก็รับเพียงแค่ 2,000 บาทเท่านั้น วันนี้ท่านไม่ต้องลงทุนเพิ่มก็ได้นะครับ ท่านก็รับ 2,000 ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ อยู่ที่เรา แต่วันนี้คนที่เขาขยายออกไป เขามีรายได้ เขาได้โอกาส เขาก็ไม่รอเราแล้วครับเห็นไหมครับ 16 คู่ส่งต่อคนละ 2 ได้เท่าไหร่ครับ ก็คือนะครับก็คืออยู่ที่นะครับ 32 คู่ คู่ละ 180 บาทนะครับ ท่านจะมีรายได้ 5,760 บาท ถ้าท่านเป็นแพ็กเกจไซส์ S ก็ยังรับอยู่ที่ 2,000 บาทเหมือนเดิมไม่ว่ากัน แต่วันนี้ถ้าท่านอยากได้เพิ่ม เพราะว่าอะไรครับ มา 5,700 ท่านรับ 2,000 รายได้ท่านหายเท่าไหร่ครับ 3,000 บาทเลยในวันนั้น 3,000 บาทในวันนั้นเลยนะครับ ท่านก็อัปเกรดตัวเองนะครับ top up ได้จาก S เป็น L Leader นะครับ ประมาณเงินนะครับหมื่นกว่านิดหน่อยนะครับ ก็ได้และเป็นแพ็กเกจไซส์ L ครั้งเดียวตลอดชีพเช่นเดียวกัน แต่รับเพิ่มจาก 2,000 บาทเป็น 20,000 บาทเลยนะครับโหมันเยอะนะครับ เป็น 10 เท่าตัวเลยนะฮะวันนี้มา 5,700 รับไปเลยแบบเต็มๆนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ 32 คู่เนี่ยที่เกิดขึ้นนะฮะเขาก็ส่งต่อคนละ 2 ทำสูตรเดียวกัน เริ่มทำตามนะครับก็เป็นเท่าไหร่ครับ 32 คู่ส่งต่อคนละ 2 เป็น 64 คู่แบบนี้นะฮะคู่ละ 180 บาท ท่านจะมีรายได้ 11,520 บาทนะครับ แบบนี้ครับเต็มๆไปเลย 64 คู่ส่งต่อคนละ 2 แบบนี้นะครับ ก็คือเป็น 128 คู่ เพียงแค่ 8 ชั้นนะครับ ก็คือ 128 คู่ 23,040 บาท ท่านก็รับแบบเต็มๆก็คือ 20,000 บาทเต็มๆเลยนะครับมาแบบนี้ทุกๆวันนะฮะ30 วันต่อเดือนนะครับ ท่านก็จะได้รับเท่าไหร่ครับ 600,000 บาทต่อเดือนนะครับ 600,000 บาทต่อเดือนนะครับ โดยที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่มอีกแล้ว ครั้งเดียวคือจบแบบนี้ วันนี้มีธุรกิจอะไรที่ให้เราได้แบบนี้บ้าง วันนี้ถ้าเราต้องการเวลา 20,000 ต่อวัน หรือ 600,000 บาทต่อเดือนคำถามคือวันนี้เราจะทำธุรกิจอะไรนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าค่าลูกจ้างอะไรไม่มีเลยครับ ท่านรับแบบเต็มๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับ และก็ที่สำคัญนะครับ จุดเด่นของธุรกิจนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องรักษายอดนี่คือจุดเด่นมากๆเลย เพราะว่าอะไรครับ ที่นี่ต้องบอกว่าเป็นมรดกได้จริงๆนะครับ ที่อื่นเนี่ยอาจจะบอกว่าเป็นมรดกได้ เป็นมรดกได้นะครับ แต่ท่านต้องอะไรครับ ต่ออายุสมาชิกท่านต้องรักษายอด วันนี้ถ้าท่านเองนะครับ สมมติว่าท่านส่งต่อมรดกให้กับลูกกับหลานให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็แล้วแต่ ถ้าเขาเหล่านั้นไม่รู้วิธีการนะครับ ข้อมูลของทางบริษัทเขาสั่งซื้อรักษายอดไม่เป็นนะครับ เขาต่ออายุไม่เป็นแบบนี้นะครับ ถามว่ามันจะเป็นมรดกได้ไหมครับ ทุกเขาจะมีรายได้ได้อย่างไรใช่ไหมครับ แต่ที่นี่นะครับคุณไม่ต้องรักษายอด คุณก็มีโอกาสรับแบบเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ 600,000 ต่อเดือนเลยทีเดียว นี่คือนะครับเป็นสูตรปลดหนี้ที่แท้จริง เป็นมรดกที่แท้จริง วันนี้ถ้าเราจะหา 2 คนน่ะทำไมเราจะหาไม่ได้นะครับ ผมเชื่อว่านะครับตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยแน่นอนผมเชื่อว่าทุกท่านน่ะรู้จัก 2 คนอย่างแน่นอน แค่นี้เองนะครับ แค่ 2 คนเท่านั้นทุกคนทำเริ่มทำแล้วก็ตามส่งต่อ 2 คนของตัวเองแบบนี้แล้วมันทำให้เราเนี่ยได้ผลลัพธ์ 20,000 ต่อวัน 600,000 ต่อเดือนแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญทุกท่านก็จะมีอิสรภาพนะครับในการใช้ชีวิตคือไม่เป็นหนี้ นะครับ แล้วก็มีรายได้เพิ่มชีวิตที่ดีขึ้นแบบนี้ ทุกท่านว่าคุ้มหรือเปล่าครับ